สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Encanto' Channel นะคะ คลิปนี้ปุ๋ยจะมาตอบคำถามในเรื่องของการทำมอสซาเรลล่าชีสนะคะ เพราะว่ามีคลิปหนึ่งทำคลิปเกี่ยวกับวิธีการทำมอสซาเรลล่าชีสไว้ ปรากฏว่ามีเพื่อนๆ พี่ๆ หลายๆ ท่านส่งคำถามเข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะ เกี่ยวกับวิธีการทำหรืออุปกรณ์หรือวัตถุดิบต่างๆ แล้วก็แหล่งซื้อด้วยนะคะ ปุ๋ยก็เลยถือโอกาสเก็บรวบรวมเอาคำถามทั้งหมดมาตอบในคลิปนี้ด้วยเลย เผื่อจะได้เป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆ เพื่อนๆ ที่กำลังอยากจะทำมอสซาเรลล่าชีสนะคะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักก่อนว่ามอสซาเรลล่าชีสต่างจากชีสอื่นๆ ทั่วๆ ไปยังไงนะคะ มอสซาเรลล่าชีสเนี่ยถือเป็นชีสสดนะคะ เป็นประเภทชีสสด คือชีสที่ไม่ได้ผ่านการหมัก หรือว่าใช้เวลานานๆในการหมักหรือเก็บในห้องหมักนะคะ คือทำเป็นตัวเนื้อชีสออกมาแล้วสามารถรับประทานได้เลยนะคะ รสชาติก็จะทั้งหอมแล้วก็มันแล้วก็มีความ หนึบๆ เวลาเราเคี้ยวเราจะมีความรู้สึกหนึบๆ แล้วก็เอียดๆในฟันนะคะ อันนี้ค่อนข้างจะอธิบายยากนิดหนึ่ง ในส่วนของมอสซาเรลล่าชีสนะคะ จะนิยมนำไปทานกับสลัดที่เราจะเห็นเป็นเมนูพิเศษตามร้านอาหารอิตาเลียนนะคะ ก็จะเป็นคาเปเซ่สลัด บางคนก็เรียกคาเปเซ่ บางคนก็เรียกคาปริเซ่นะคะ ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้แหละ ก็จะเป็นสลัดมะเขือเทศที่ทานคู่กับมอสซาเรลล่าชีสนะคะ ก็จะ ราดด้วย olive oil หรือว่าน้ำมันมะกอกนะคะ แล้วก็อาจจะมี Italian herb โรยๆนิดนึงนะคะ หรือบางร้านก็จะทานคู่กับพวก balsamic ก็ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นคนไทยจะคุ้นตากันกับเมนูพิซซ่านะคะ เพราะว่ามอสซาเรลล่าชีสเนี่ยคู่กับพิซซ่าเลย เพราะว่าจะทำให้ตัวหน้าของพิซซ่ามีชีส แล้วก็เวลาเรา หั่นใช่ไหมคะ หั่นพิซซ่าก็จะยืดๆ เราก็จะคุ้นในเรื่องของมอสซาเรลล่าชีสกับพิซซ่ากับลาซานญ่า หรือไม่ก็เป็น cheese ball นะคะ เป็นชีสข้างใน แล้วก็เอาไปทอด เวลาเราบิดตัวบอล ตัวชีสบอลนะคะ ก็จะเป็นแบบยืดๆ ทีนี้เรามาดูเรื่องของอุปกรณ์ในการทำมอสซาเรลล่าชีสนะ อุปกรณ์จริงๆหาได้ในครัวเรานี่แหละนะคะ ไม่ต้องไปแบบสรรหาอะไรให้มันมากนะคะ ก็มีหม้อต้มนะคะ หม้อต้มก็ แนะนำให้ใช้เป็นหม้อที่ก้นลึกนะคะขนาดก็กะตามปริมาณน้ำนมที่เราจะใช้ในแต่ละครั้งนะคะมีตะแกรงนะคะตะแกรงก็บางบ้านก็จะเป็นตะแกรงถี่ๆก็ได้แต่ว่าต้องทนร้อนนิดหนึ่งเพราะว่าตัว curd ของเรามันจะร้อนนะคะก็ต้องเป็นวัสดุที่ค่อนข้างจะทนความร้อนนะคะทัพพีบ้านไหนที่มีเป็นแบบเป็นรูๆก็จะยิ่งดีนะคะไว้ตักตัวเนื้อ curd ขึ้นมานะคะชามนะคะชามก้นลึก เนาะ ก็หาที่บ้านเอาที่แบบทนความร้อนนิดนึงนะคะแล้วก็มีดนะ ใครที่มีมีดที่ไม่ต้องแหลมแบบนี้ก็ได้นะคะแต่ว่าขอยาวนิดนึงเพื่อที่จะใช้ในการตัด curd ตอนที่ curd เราเป็นเหมือนเต้าหู้นะคะใช้ในการตัด แล้วก็ขาดไม่ได้นะคะขาดไม่ได้เลยก็คือเทอร์โมมิเตอร์ที่ใช้วัดอุณหภูมิของอาหารนะคะเทอร์โมมิเตอร์ตัววัสดุตรงนี้จะต้องเป็นที่แบบทนร้อนแล้วก็ใช้กับอาหารเท่านั้น นะคะแล้วก็ จะมีที่บอกอุณหภูมิเป็นทั้งเซลเซียสเป็นทั้งฟาเรนไฮต์นะคะ ก็จะประมาณนี้ ได้ทั้งอุณหภูมิที่เป็นเซลเซียสแล้วก็ฟาเรนไฮต์ซึ่งก็จะมีหลายแบบนะคะเทอร์โมมิเตอร์ที่ใช้ในการวัดอุณหภูมิของอาหารก็จะมีทั้งเป็นแบบ ตัวเลขดิจิตอลแบบนี้หรือว่าจะเป็นสเกล ก็ได้นะคะแต่ที่สำคัญคือวัสดุที่ใช้จะต้องเป็นวัสดุสำหรับทำอาหารนะคะ อันนี้สำคัญมากเพราะว่าตลอดกระบวนการในการทำมอสซาเรลล่าชีสเราค่อนข้างจะคุมอุณหภูมินะคะก็จะมีการควบคุมอุณหภูมิในแต่ละช่วงอุณหภูมิจะต่างกันในแต่ละช่วงเพราะฉะนั้นถ้าขาดเทอร์โมมิเตอร์ อาจจะไม่ได้มอสซาเรลล่าชีสนะคะต่อไปนะคะก็จะพูดถึงเรื่องของวัตถุดิบที่ใช้ในการทำมอสซาเรลล่าชีสนะคะสำคัญเลยคือ 1. น้ำนมนะคะน้ำนมสดโดยส่วนตัวพาสเจอร์ไรซ์ที่ปุ๋ยทดลองทำ ตัวเนื้อ curd อะค่ะมันจะขยายออกได้ไม่มากแล้วก็ไม่สวยเท่าน้ำนมดิบ นะคะ1รสชาติ2ตัว curd ด้วยตัวน้ำนมพวก UHT หรือว่าน้ำนมที่เป็นกล่องนะคะอันนี้ทำไม่ได้ curd ไม่ขึ้นนะคะเพราะว่าตัวนมของเขามันผ่านกระบวนการความร้อนในการฆ่าเชื้อค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้น curd มันก็เลยไม่ขึ้นไม่เหมาะที่จะนำมาทำเป็นชีสนะคะอันที่2นะคะก็คือกรดมะนาวหรือว่า citric acid นะคะตัวกรดมะนาวตัวนี้เนี่ย ปุ๋ยค่อนข้างจะแนะนำให้ใช้เพราะว่า เขาจะไปปรับค่า pH ของน้ำนมให้อยู่ในช่วงที่เหมาะ ที่จะทำปฏิกิริยากับเรนเนตคืออยู่ในช่วงประมาณ 3.8 pH นะคะคือให้น้ำนมของเรามันเป็นกรดถ้าเราไปใช้ตัวมะนาวหรือว่าน้ำส้มสายชูอ่ะ มันไม่ขึ้นโดยส่วนตัวนะคะทำแล้วไม่ขึ้นแต่ ท่านอื่นทำอาจจะขึ้นแต่ส่วนตัวปุ๋ยทำแล้วมันไม่ขึ้น curd มันไม่ขึ้น นะคะด้วยความที่เราคุม pH ไม่ได้แต่ว่าถ้าเกิดเราใช้ citric acid หรือว่า กรดมะนาวตัวนี้นะคะก็คือตัดปัญหาในเรื่องที่เราต้องคุม pH คือเขาถ้าตามสูตรนะคะตามสูตรที่ปุ๋ยทำในคลิป ก็คือเราไม่ต้องไปคุมเรื่องของค่า pH คือน้ำนมของเราอะค่ะ pH ของน้ำนมของเรามันเป็นกรด อยู่ในช่วงที่ทำปฏิกิริยากับเรนเนตได้ดี เนาะ พูดถึงเรนเนตมาเยอะนะคะเพราะฉะนั้นวัตถุดิบตัวที่3ที่ขาดไม่ได้ในการทำมอสซาเรลล่าชีสก็คือ เรนเนต นะคะเรนเนตจะมีทั้งแบบเป็นเม็ดเป็นผงแล้วก็เป็นน้ำแต่ที่ปุ๋ยทำปุ๋ยจะสะดวกใช้แบบเป็นผงนะคะปุ๋ยก็เลยเลือกใช้เป็นผงซึ่งทั้งเรนเนตและ citric acid ตัวนี้ ที่ บรรจุภัณฑ์ของเขานะคะที่ขวดเนี่ยจะระบุวันหมดอายุไว้ให้ ตัวนี้ด้วยนะคะ citric acid ก็มีวันหมดอายุไว้ให้เพราะฉะนั้นตอนที่เราซื้อกับทางผู้ขายนะคะก็ดูวันหมดอายุด้วยสอบถามเขาด้วยนะคะวัตถุดิบอีกตัวหนึ่งเป็นเกลือนะคะเกลือไม่โชว์แล้วกัน <laughs> ก็คือเกลือในบ้านเรานี่แหละนะคะ โอเคก็จะประมาณนี้ในส่วนของอุปกรณ์แล้วก็ วัตถุดิบในการ ทำมอสซาเรลล่าชีสแบบโฮมเมดนะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาที่คำถามนะคะคำถามที่เข้ามาบ่อยมากก็คือเราจะหาซื้อ citric acid หรือว่า กรดมะนาวกับเรเนตได้ที่ไหน ง่ายๆเลยนะคะสั่งซื้อผ่านทางออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Lazada หรือว่า Shopee นะคะมีให้เราเลือกตั้งแต่ขนาดแบบไซส์เล็กไปจนถึงปริมาณเยอะๆก็มีอย่างเรเนตที่ปุ๋ยซื้อมาก็คือขนาด10 กรัม นะคะก็อยู่ประมาณ100เกือบ200 บาทประมาณนี้ราคานะคะ อย่างตัวกรดมะนาว ซองเล็กก็ที่100 กรัมนะคะก็ สั่งซื้อได้ทางออนไลน์นะคะที่ Shopee แล้วก็ Lazada มาอีกหนึ่งคำถามนะคะเรนเนทคืออะไรนะคะเรนเนทก็คือสารที่ทำให้โปรตีนเคซีนนะคะตกตะกอนกลายเป็น curd นะคะซึ่งเป็นเอนไซม์ที่ชื่อว่าเรนินนะคะไปทำให้ โปรตีนในน้ำนมตกตะกอน นะคะ เรนินบริสุทธิ์ที่1ส่วนสามารถตกตะกอนน้ำนมได้มากถึง5ล้านส่วน นะคะซึ่งปฏิกิริยาเนี้ยจะเกิดดีที่สุดที่ pH 3.8 ซึ่งก็เป็นเหตุผลที่เราใช้กรดมะนาวหรือว่า citric acid ในการปรับค่าความเป็นกรดของน้ำนมให้ได้ pH ที่เหมาะในการทำปฏิกิริยากับเรนิน นะคะพูดง่ายๆคือทั้ง กรดมะนาวกับเรนินเนี่ยมันจะทำให้ curd เราสวยนะคะออกมาได้เนื้อชีสที่เยอะแล้วก็ยืดได้ดี นะคะการเลือกซื้อกรดมะนาวกับเรเนตนะคะทางไม่ว่าจะเป็นผ่านทางออนไลน์หรือว่าตามร้านเบเกอรี่ต่างๆนะคะให้เราดูที่วันหมดอายุด้วย นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกที่ใหม่และอีกข้อหนึ่งนะคะอันนี้เป็น option นะคะแนะนำเหมือนกันสำหรับการสั่งซื้อ สารประกอบอาหารต่างๆนะคะให้เราขอใบ certificate จากผู้จำหน่ายหรือว่าทางร้านค้าด้วยเพื่อใช้เป็นตัวอ้างอิงนะคะว่า 1 สารประกอบอาหารต่างๆเนี่ยเป็น food grade แล้วก็ผ่านการตรวจ เช็คเรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะเชิง physical chemical หรือว่า bio นะคะทั้ง 3 ส่วนจะต้องมีค่ามาให้เราดูว่าทุกอย่างอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานของอาหารและยานะคะเพราะว่าโดยเฉพาะนะคะโดยเฉพาะสำหรับใครที่กำลังจะ ทำมอสซาเรลล่าชีสหรือว่าชีสเพื่อการค้าหรือว่าขายถึงแม้จะเป็น homemade แต่ homemade เพื่อขายเราจะต้องเก็บใบ certificate พวกนี้ไว้เพราะว่า ในกรณีที่ทางสาธารณสุขมาสุ่มเช็คหรือว่าตรวจเอกสารพวกนี้สำคัญมากเป็นตัวอ้างอิงว่าสารประกอบอาหารที่เราเลือกใช้ถูกต้องและปลอดภัยกับผู้บริโภคนะคะเป็น food grade นั่นเอง อีกคำถามหนึ่งอันนี้ถามมาเยอะมากก็คือแหล่งที่เราจะไปซื้อน้ำนมดิบหาซื้อได้ที่ไหนถ้าโดยส่วนตัวนะคะปุ๋ยจะไปซื้อที่ร้านขาย นมสด นะคะเพราะว่าเขาจะใช้น้ำนมดิบเป็นวัตถุดิบในการทำนมสดเราสามารถไปขอซื้อเขาได้เขาจะขายเป็นกิโลกิโลละประมาณ20 กว่าบาทหรือประมาณ30 บาทไม่แน่ใจนะคะแล้วแต่ร้านแล้วแต่พื้นที่ นะคะสำหรับคำถามนี้อันนี้ฝากเลยละกันสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะคะที่ขายนมสดนมดิบน้ำนมดิบนะคะขายเป็นกิโลหรืออะไรก็ตามแต่ฝากไว้ที่คอมเมนต์ได้นะคะใครที่ต้องการ ฝาก ไม่ว่าจะเป็นช่องทางการติดต่อลิงก์ที่จะไปที่ Facebook หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะฝากไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยเพื่อจะได้ให้เพื่อนๆสามารถติดต่อสั่งซื้อได้ง่ายนะคะ อีกคำถามหนึ่งก็คือทำแล้วเก็บไว้ได้นานกี่วัน ถ้าเราต้องการทานเป็นแบบ เป็นมอสซาเรลล่าชีสแบบนิ่มๆอยู่นะคะคือไม่ต้องการเอาไปแช่ freeze ให้ใช้น้ำเวย์1ถ้วยตวงผสมกับเกลือ1ช้อนชาคนให้ละลายแล้วนำมอสซาเรลล่าชีสที่เรา ปั้นเป็นก้อนแล้วนะคะเก็บไว้ในน้ำเวย์ที่ผสมเกลือ มัดปากถุงให้แน่นหรือปิดฝาให้สนิทเก็บในช่องแช่เนื้อได้ประมาณไม่เกิน7วัน นะคะหรือถ้าเกินกว่านั้นก็สังเกตที่ทั้งกลิ่นและก็รสชาติละกันนะคะ อันที่2อันนี้เก็บได้นานก็คือห่อด้วยพลาสติกแรปหรือว่าเก็บในถุงที่ปิดสนิท เก็บในช่องฟรีซ ได้ประมาณ3เดือนนะคะเวลาเราจะใช้แล้วก็มาขูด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 เป็นเส้นๆนะคะแต่ที่เก็บไว้ในช่องฟรีซส่วนมากจะ ใช้ขูดเป็นเส้นๆเอามาทำเป็น โรยหน้าพิซซ่าหรือโรยหน้าสลัดก็ได้นะคะอ๋อมีคำถามหนึ่งก็คือ ตัวมอสซาเรลล่าชีสตัวนี้มันเป็นตัวเดียวกับบูราต้าชีสไหมบูราต้าชีสก็คือเราจะเอามอสซาเรลล่าชีสมายืด ยืดออกนะคะแล้วก็ใช้ไส้ มันจะเป็นเหมือนชีสเหมือนถุงห่อด้วยไส้ ข้างในก็จะเป็น บางร้านก็จะใช้เป็นครีมชีส บางร้านก็จะใช้เขาเรียกชีสอีกตัวหนึ่งนะคะออกเสียงไม่ค่อยถูกออกเสียงไม่ค่อยถูกก็คือเอามอสซาเรลล่าชีสมาฉีกฉีกฉีก ผสมกับ heavy cream นะคะหรือว่าครีมสด นะคะให้มันเป็นข้นๆๆๆแล้วก็ทำเป็นไส้ข้างในห่อหุ้มด้วยมอสซาเรลล่าชีสอีกครั้งหนึ่งซึ่งตัวนี้เป็นที่นิยมมากสำหรับคนที่ชอบทานชีสนะคะก็จะไปทานกับพวกสลัดหรืออาจจะเป็นพวก smoked salmon นะคะหรือว่าอะไรแฮมรมควันต่างๆนะคะราดด้วย olive oil โรยด้วย Italian herbs หรือไม่ก็ใช้ balsamic ก็ได้นะคะแล้วแต่คนชอบอันนี้เขาจะเป็นเหมือนผ่าออกมาแล้วจะเป็นลาวาไหลอ่ะ จะเป็นแบบ ครีมชีสหรืออะไรแบบนี้ค่ะข้างในไหลทะลักออกมา ซึ่งข้างนอกเนี่ยหุ้มด้วยมอสซาเรลล่าชีสนะคะเดี๋ยวว่างๆบูราต้าเนี่ยปุ๋ยจะทำนะเดี๋ยวใครที่ชอบเรื่องของการทานชีสนะคะเดี๋ยวติดตามกันดู เดี๋ยวปุ๋ยจะทำตัวบูราต้าสักคลิปหนึ่งแล้วก็จะ ลงให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ อีกหนึ่งคำถาม ทำมอสซาเรลล่าชีสตามขั้นตอนทุกอย่างเลย แต่ว่า curd มันไม่ขยายตัว นะคะ curd มันไม่เต็มหม้อแบบในคลิป เกิดได้หลายสาเหตุนะคะหนึ่งก็คือให้ไปดูที่เรนเนตก่อน นะคะ อายุของเรนเนตถ้าเก่า หรือว่าหมดอายุ curd ก็ไม่ขึ้น เนาะสองก็คือดูที่นมนะคะ ถ้ามันไม่ใช่น้ำนมดิบ ก็อาจจะมีเป็นสาเหตุก็ได้ว่า curd ไม่เต็มที่ขึ้นไม่ฟูเต็มที่ นะคะ และอีกอันนึงอาจจะเป็นไปได้ก็คือเรื่องของอุณหภูมิของน้ำนมดิบที่เราเอามาตั้งแต่ต้น ถ้ามันเย็นจัดมาก หรือบางครั้งเนี่ยเราไปซื้อมาเนี่ยมันยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลย เพราะว่าเขา freeze เก็บใช่ไหมคะ อันนี้ต้องให้ละลายให้แบบเต็มที่ให้ดีก่อน โดยอุณหภูมิในการเริ่มต้นทำอย่าให้เย็นจัดนะคะ เป็นไปได้ก็คือให้อยู่ในช่วงอุณหภูมิแบบกะอุณหภูมิประมาณน้ำดื่ม นะคะ อุณหภูมิเริ่มต้นของน้ำนม นะคะ ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ช่วงของการทำแล้ว curd มันไม่ขึ้นนะคะ และสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ อยากจะฝากร้านที่จะไม่ว่าจะเป็นขายวัตถุดิบต่างๆนะคะ สารประกอบอาหารเรนเนตหรือว่ากรดมะนาว หรือแม้แต่น้ำนมดิบนะคะ ฝากไว้ที่คอมเมนต์ข้างล่างนะคะ ฝากลิงก์ฝากเบอร์โทร ฝากทุกอย่างไว้ได้เลย เพื่อให้เพื่อนๆหลายๆท่านติดต่อกลับไปสั่งซื้อได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์เช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้ใครที่ชื่นชอบปุ๋ยฝากกดไลค์แชร์ Subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปด้วย เจอกันใหม่ในคลิปหน้าจะมากับสาระดีๆเช่นเคย คลิปนี้ขอ bye bye ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ